ป้าจ๋า
คุณป้าครับ
ป้า โมก ป้าแดงต้อยจ๋า
คุณป้า
ป้าฟื้นแล้วจ้ะ
ป้าครับ
ป้าจ๋า ค่อยๆนะป้าค่อยๆจ้ะ
คุณป้าเป็นลมไปนะครับ โชคดีที่หัวไม่ฟาดพื้น
ป้า เห็นหนูพิมพ์มา
สักวัน พิมจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ
เห็น จริง
ทำไมฉันถึงเข้าไปไม่ได้ฉันเป็นเพื่อนสนิทของเขานะ
คุณหนูกำลังหลับค่ะ ให้เธอได้พักผ่อนเถอะนะคะ คุณกลับไปแล้ววันหลังค่อยมาใหม่ดีกว่า
แต่ฉันมีเรื่องสำคัญจะมาบอกเพื่อนฉันแล้วก็รอไม่ได้ด้วย ป้ารู้ไหมว่านางเด็กพิมพ์ออนน่ะมันร้ายกาจแค่ไหน มันกำลังคิดจะแย่งคุณพงษ์ไปจากเพื่อนของฉัน แล้วลดาก็ไว้ใจมัน นางเด็กหน้าด้าน
เรื่องนั้นคุณหนูเป็นคนอนุญาตเองค่ะ
ฮะ อะไรเนี่ย นี่ฉันหูฝาดไปหรือเปล่าอ่ะลดาเพื่อนฉันเนี่ยนะเป็นคนเปิดทางให้กับมันบ้าละ
สวัสดีค่ะพี่หยาด
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ พี่หยาดมาเยี่ยมพี่ระดาเหรอคะ
ใช่จ้ะแต่ว่าป้าน่ะเขาไม่ยอมให้เข้าไปเยี่ยม
อ้าวทำไมล่ะคะคุณยายปายก็ไม่เยี่ยมพี่ระดาเหมือนกัน
คุณพี่กำลังพักผ่อนค่ะคุณปลาย เห็นทีวันนี้คงจะไม่สะดวก เชื่ออีฉันเถอะนะคะ คุณสองคนน่ะกลับไปก่อนแล้ววันหลังค่อยมาใหม่ดีกว่า
ปลาย รู้หรือเปล่าว่านางเด็กพิมพ์ออนหน้าสวยนั่นน่ะมันกำลังมีอะไรกับพี่เขยเรา มันน่ะทำร้ายจิตใจละดาได้ลงคอ นึกแล้วเลยว่าเด็กคนนี้มันเลี้ยงไม่เชื่อง
เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะคุณพิมพ์เธอไม่ใช่คนอย่างนั้น พี่หยาดคงเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ
พิมพ์ออนน่ะเป็นคนบอกพี่เองพี่ถึงได้แจ้งมาบอกละดานี่ไง แล้วรู้ไหมว่าป้าเนี่ยเขาว่ายังไงเขาบอกว่าพี่สาวเธอรู้เห็นเป็นใจด้วยตลอด
ทำไมพี่ระดาต้องทำอย่างนั้นด้วย ไปน้องเข้าไปถามให้รู้เรื่องไปค่ะ
ไป
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ฉันไม่อยากให้ใครเห็นหน้าฉัน โรคร้ายมารุมเร้าพี่จนน่าเกลียด พี่อาย พี่ไม่กล้าสู้หน้าเธอ
อย่าอยู่อย่างนี้เลยค่ะพี่ระดา ไปโรงพยาบาลกันนะคะ
ก็เพราะว่าเธอมัวแต่เก็บตัวอยู่อย่างนี้สินางเด็กบ้านนั่นน่ะมันถึงจะคิดแย่งผัวเธอไปอ่ะ เธอต้องจัดการอะไรสักอย่างนะไม่อย่างนั้นน่ะมันจะฉาวโฉ่ไปทั้งเมือง
ฉันเป็นคนเปิดทางให้พิมพ์ออนเองหยาดเพชร พิมพ์ออนสามารถเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอได้นะ
ไม่มีวันน่ะ นางเด็กนั่นน่ะไม่ใช่เพื่อนฉันน้ำหน้าอย่างมันน่ะเหรอจะมาแทนที่เธอ คนอย่างเธอเคยยอมใครซะที่ไหนบ้าไปหรือเปล่าไปหาหมอป่ะฉันจะพาเธอไปเอง
คุณหนูไม่อยากให้ใครเห็นหน้า
แล้วคุณโม่งล่ะคะ พี่ระดาทำอย่างเงี้ยเท่ากับทำร้ายจิตใจเขาด้วย เขาสองคนน่ะเหมาะสมกันมากพี่พงษ์ไม่เหมาะหรอกค่ะ
<laughs> เด็กโง่ อย่าว่าแต่พิมพ์ออนเลย แม้แต่ตัวเธอก็เฉยยายปลาย พี่ก็เคยคิดอยากให้เธอแต่งงานอยู่กินกับพงษ์ยังออกหน้าออกตา แต่น่าเสียดาย เธอมันขี้โรคเกินไป
พี่ระดารู้ตัวหรือเปล่าคะว่าพูดอะไรออกมา ปลายไม่ใช่ตุ๊กตาพี่ระดาไม่มีสิทธิ์จับปลายไปแต่งใครก็ได้ ปลายไม่ชอบ
นี่เธอเป็นบ้าไปแล้วเหรอคิดอะไรบ้าๆอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยมาพูดกันให้รู้เรื่องเลยนะระดา ไม่ต้องมาจับฉัน แล้วสักวันหนึ่งเธอจะเสียใจ
เหมือนตายทั้งเป็น ร่างที่ไร้วิญญาณ อยู่อย่างอ้างว้างทรมาน หัวใจ เมื่อสิ่งที่รัก ถูกพรากจากไป ทำไมต้องเกิดกับฉัน กล้ำกลืนฝืนทน ก้มหน้ารับกรรม ไม่อาจหยุดยั้งการกระทำที่โหดร้าย ปล่อยชีวิต ให้มันเป็นไป สุดแล้วแต่ใครลิขิต ชีวิตเรา ยอมทุกอย่างแม้ต้องเจ็บ ต้องช้ำ หวังเพียงสักวัน ว่าคงมีใคร สักคน ช่วยชุบชีวิต
พ่อลุงเป็นห่วงโมกนะครับ
ให้พ้นจากความมืด
ผมสงสารโมก
ให้ฉันหลุดพ้น
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงดี
จากบ่วงมา
โมกยังเด็กนะ
ร
อารมณ์อ่อนไหวง่าย เขากำลังสูญเสียความฝัน อาจจะบุ่มบามขาดสติ ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำได้นะ
ผมก็กลัวอย่างนั้นครับ กลัวว่าเขาจะทำอะไรโดยที่ไม่ทันคิด เวลาน่าจะช่วยให้เขาดีขึ้น แต่เวลาก็ผ่านไปช้าเหลือเกิน เขาจะแย่ซะก่อน
ฉันจำเป็นต้องบอกให้คุณรู้ คุณจะได้รักษาตัว ไม่แพร่เชื้อ
คุณอยู่ไหนอะดาวใจ ดาวใจ
ฉันอยู่นี่
เออ แต่งตัวซะสวยเชียว จะไปไหนเหรอ
ฉันอยากกลับบ้าน
จะกลับไปทำไม ไม่เอา ผมไม่ให้คุณกลับ คุณต้องอยู่ที่นี่กับผม
แต่ฉันจำเป็นต้องกลับ บางที เราอาจจะไม่ได้พบกันอีกเลยนะ
อ๋อ ทำไมล่ะ ไม่เอา คุณต้องสัญญากับผมก่อน นะ ว่าคุณจะกลับมา ไม่อย่างนั้น ผมก็ไม่ให้คุณไป
ฉันไม่ชอบโกหก ถ้าคุณไม่เกลียดฉัน ฉันจะกลับมา
ผมจะเกลียดคุณทำไมเล่า ผมหลงคุณจะแย่อยู่แล้ว คุณ เก่งถูกใจผมจริงๆเลย ผมต้องการคุณตลอดเวลาเลย รู้ไหม
อย่าค่ะ
แต่ว่า
พงศกร
ผมต้องการคุณนะ
อย่า
500,000ตามสัญญา
หนูต้องขอบคุณท่านมากเลยนะคะ ท่านดีกับหนูจริงๆขอบคุณค่ะท่าน
ไม่ต้องมาไหว้ฉันละ เพราะมันไม่ใช่เงินฉัน จะว่าไปแล้วเธอก็ทำงานได้ดีมาก ทำให้ไอ้พงศกรน่ะ มันหลงจนหัวปักหัวปั๊ม พาไปละเลงรักสนำใจ ให้มันได้อย่างนี้สิ สมน้ำหน้ามัน
แต่หนูสงสารเขาค่ะท่าน หนูไม่น่าทำกับเขาแบบนี้เลย
นี่อย่ามาสงสารมันต่อหน้าฉันนะ ลูกฉันทั้งคนเนี่ยต้องตายเพราะใครอ่ะ ไป ออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว นี่ แล้วอย่าลืมนะ อย่าไปบอกมันโดยเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นฉันจะตามไปเอาเงินคืน หรือว่าเธออยากจะตายอย่างหมาข้างถนนก็เอา
ไม่บอกหรอกค่ะท่านหนูไม่บอกหรอกค่ะ ยังไงหนูก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาตินี้หนูจะไม่มีวันลืมบุญคุณท่านเลยค่ะ
ไป ออกไปให้พ้นหน้าฉันได้แล้ว ชาตินี้ ไอ้พงศกรมันก็จะไม่มีวันลืมเธอด้วยเหมือนกันดาวใจ